สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มขอความเป็นธรรมน้องชายดับเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2564 ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าทำผิดอย่าเผลอได้โพสต์ข้อความระบุว่าขอความเป็นธรรมให้น้องชายผมด้วยครับกรณีนายช่างสุรินทร์อุปคุปตำแหน่งนายช่างโยธาชำนาญการองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้ป่วยและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2564 ทางโรงพยาบาลได้ตรวจเชื้อโควิด -19 แต่ไม่พบและเอ็กซเรย์ปอดพบว่าติดเชื้อในปอดไม่ใช่เชื้อโควิด -19 แต่กลับปล่อยให้นอนรักษานอกห้องปลอดเชื้อซึ่งเคสกรณีติดเชื้อโดยทั่วไปควรอยู่ในห้องปลอดเชื้อและทางโรงพยาบาลสมุทรสาครกลับย้ายคนไข้ออกมาอยู่ห้องรวมกับผู้ป่วยทั่วไปโดยไม่ใยดีต่อมาคนไข้อาการไอหนักมากจากการติดเชื้อที่ปอดทำให้คนไข้เริ่มไม่ไหวต้องไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาชัยแต่ก็ไม่ทันการแล้วซึ่งขณะนี้นายช่างสุรินทร์อุปคุปได้เสียชีวิตลงด้วยอาการติดเชื้ออย่างรุนแรงเมื่อคืนวันที่ 4 มกราคม 2564 คนคนนี้ถือเป็นผู้เสียสละเพื่อสมุทรสาครคนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมปฏิบัติการล้างทำความสะอาดที่ตลาดกุ้งตั้งแต่วันที่เกิดเหตุพบแรงงานพม่าและคนไทยติดเชื้อโควิด -19 กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครอีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการจัดการพื้นที่และจัดทำสถานที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครจากวอนสื่อต่างๆเมตตาช่วยเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครอบครัวนายช่างสุรินทร์อุปคุปโดยให้โรงพยาบาลสมุทรสาครเยียวยาครอบครัวเขาและออกมารับผิดชอบชี้แจงให้สังคมและครอบครัวของวีรบุรุษผู้นี้ด้วยครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ